กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานตอมแตมดับซิ่งครับ เรานั่งอยู่ที่พิเศษครับถาดวางรองเท้าครับ ไม่มีอะไรทำครับมาโซเล่กับคนขับเล่น เอเรามาดูการทำงานของ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามครับ คันเดิมเพิ่มเติมคือพ่อแก่มอง พ่อแก่ขับรถไถเองครับวันนี้ ฝนตกครับทำงานทุกวันครับ วันละนิดละหน่อยก็ดี <laughs> รถเย็นๆนี่ทำงานดีมากครับ pressure ดีมาก ดูชุดทำงานครับ ไม่พร้อมครับให้ออกจากบริษัทเลย <laughs> ดูชุดคนขับแมคโครโอ้โหน่าเกลียดมากเลย ชุดนอนตั้งแต่เมื่อคืนครับใส่แค่เสื้อแขนยาวทับครับน่าเกลียดมากเลย
มากูเปียเลย
<laughs> ต้องดูผมเป็นตัวอย่างนี่โอ้ ว้า <laughs> ที่ตรงที่ตรง ออกให้ได้นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเจ้าอิซูซูออกบ่อกันครับ เราทำเสียงท่อมาใหม่ด้วยเดี๋ยวเราไปเร่งดูเดี๋ยวเราใส่รองเกิดก่อน ฮะ ฟังเสียงครับฟังเสียง เออมีหอนตามท้ายด้วยไงล่ะ เฮ้ยเสียงดีไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินไหมครับ ไปครับเราไปดูอิซูซุออกบ่อดีกว่า เราต้องไปรอที่หนืดๆ เราไปรอป่ามันครับ นี่ดูที่มันหนืดๆนี่เราต้องรอตรงนี้ มาแล้ว <laughs> หมดครับหมด โอ้ชิวคัดเลย <laughs> หมดครับอีซูซูหมด เดี๋ยวต่อไปตาฮีโน่ครับ เดี๋ยวตัดเป็นตอนฮีโน่ออกบ่อเลย
มาครับ จะรอดหรือจะล่วงครับ วิ่งก่อน โอ้โหเริ่มบืนแล้วเริ่มบืนแล้วโอ้โหจังหวะนี้ว่าไงว่ายังไงโอ้ สบายสบาย ชิวๆครับโอ้โห แรงจัด
ก็ชิวๆอะครับ
เฟื่องดีซื้อหรอก
อันนี้ร้อยเก้าห้านะครับอันนี้ร้อยห้าสิบ
โอ้ยเข้ากับซ้ำนั่น เข้ากับซ้ำนั่นร้อยเก้าหาแล้วแห้งวันน่ะ
อัตราทดตัวนี้อยู่ ห้าจุด ห้ากว่าๆครับ แปดสี่หนึ่ง
ขั้นนู้นเหรอครับ
ตัวนู้นเก้าสามแปดครับประมาณสี่จุดนิดๆครับ <laughs> สี่ประมาณสี่เก้าสี่สามสิบหก ประมาณเอ่อ สี่กว่าๆครับก็เลย อยากเป็นรอบไวหน่อยครับคันอีซูคันนี้เป็นรอบช้าครับ บืนได้ครับสู้ๆ <laughs> บืนได้ชิวๆเลยครับคันนี้นี่
แต่นั้นก็บืนได้ครับแต่ว่าคาร์ดมาเลยครับคาร์ดเนี่ย
สบายๆครับงั้นก็ มีตรงเดียวครับตรงหล่ม หล่มตรงน้ำเยอะๆนะเห็นไหมเห็นตรงปลายนิ้วน่ะนั่นแหละครับได้เหยียบนิดหน่อยครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ